หลังจากที่เราสกัดนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เขาเนี่ยเขาเรียกว่าตุ๋น โดยการตุ๋นนะคะ เนี่ยเขาก็จะได้น้ำนะคะ น้ำแบบนี้เห็นไหม น้ำมันนะคะ เป็นน้ำมันที่ใสสะอาด แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ กลิ่นหอมนี่เขาจะไม่มีกลิ่นขิงเลยนะคะ เขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ คล้ายน้ำหอม คล้ายน้ำมะตูมนะคะ เขาจะมีกลิ่นคล้ายน้ำมะตูม เขาจะไม่มีกลิ่นขิงนะคะ แต่เวลาเอามาทาผิวเราแล้วเนี่ยเขาจะซึมซาบ ซึมเร็วเนาะเนี่ยเห็นไหมทาแล้ว แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆ จะไม่มีกลิ่นขิงติดตัวเลยนะคะหลังจากที่เรา พักไว้เนี่ยเสร็จแล้วแล้วก็เนี่ย เอาไว้เปิดไว้อย่างนี้นะคะ เนี่ยเปิดไว้อย่างเงี้ยเนี่ย เปิดไว้อย่างนี้จนกว่าเขาเย็น พอเขาเย็นตัวแล้วนะคะ เราก็เอาฝามาปิด เก็บไว้1อาทิตย์นะคะ อย่างน้อย1อาทิตย์ แล้วเราค่อยมา กรองเอาแต่น้ำมันนะคะ ก็คือเอาทั้งนี้แหละค่ะ เก็บไว้1อาทิตย์ก็คือหมักไว้ก่อน1อาทิตย์ให้น้ำมันให้ตัวน้ำมันตัวยาเขาออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ มากรองเอาอีกทีหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นเราค่อย ใส่ วิตามินอ e นะคะ ลงไปเนาะเพื่อกันหืนเนาะ เก็บไว้ในที่ร่มในขวดทึบแสงนะคะในขวดทึบแสง จะเก็บได้นานถึง1ปีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ลองทำดูนะคะน้ำมันขิงนะคะ ก็ คนที่บ้านเคยทำใช้แล้วได้ผลจริงนะคะ ผม ใช้ ประจำ นะคะใช้ประจำนวดศีรษะ นวดศีรษะนะคะ นวดหัวเฮานี่แหละ ก่อนอาบน้ำ1ชั่วโมงเนาะ แล้วก็สระผม หลังจากนั้นเราก็สระผมทั่วไป ประมาณ1เดือนเขาก็จะเห็นผลมีเส้นเล็กๆจะงอกขึ้นมาอันนี้เห็นผลจริงที่ น้องชายที่บ้านก็ทำแล้วเห็นผลจริงนะคะแต่จะให้เร็วเหมือนยาหลวง ยาฝรั่ง มันก็ไม่ขนาดนั้นแต่ในนี้เราเป็นออร์แกนิก แต่ถ้าเรามีอีกหลายตัวมาผสมกันนะคะ เขาก็สิเร่งได้เยอะกว่านี้เนาะอันนี้เป็นแค่น้ำมันมะพร้าวและก็ขิง น้ำมันมะพร้าวนี่ก็ ช่วยให้ ผิวนุ่มชุ่มชื่นนะคะแล้วก็ขิงนี่ก็เป็นตัวกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้ว